กรูเจียงมารีโนเวทบ้านแถวบางแวกครับ อันนี้ก็เป็นเปลี่ยนโฉมหน้าห้องน้ำใหม่นะครับ เดี๋ยวในช่วงของการนำเสนอ ขั้นตอนในการติดตั้งสุขภัณฑ์ตัวนี้นะครับจะเห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกจะเห็นว่าห้องน้ำเนี้ยสภาพไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับในขั้นตอนจะเห็นนะครับ ซึ่งกรูเจียงก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวันนี้จะนำเสนอเรื่องของการติดตั้งสุขภัณฑ์ ซึ่งทำมาหลายร่วมสิบกว่าปีแล้วครับ แต่ก็ยังไม่เคยทำคลิปให้กับพี่น้องได้รับชม คลิปนี้เป็นขั้นตอนในการติดตั้งสุขภัณฑ์ซึ่งทำง่ายนะครับ แล้วก็ขั้นตอนไม่ยาก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเป็นหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้กับหลายๆท่านเลยนะครับ ไปดูขั้นตอนเลยครับ
ขั้นตอนนี้เป็นการรื้อสุขภัณฑ์เก่าออกด้วยการใช้สกัด หรือใช้สว่านสกัดออกก็ได้นะครับ เพื่อเอาสุขภัณฑ์เก่าออกก่อนที่จะประกอบสุขภัณฑ์ใหม่เข้าไปครับ
ออกอย่างนี้นะครับ ออกอย่างนี้นะ
ดังในรูป
แค่นี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเอา
ขั้นตอนนี้จะเป็นการถอดเอาสายน้ำดีออกนะเพื่อที่จะนำเอาสุขภัณฑ์เก่านี้ออกไป เพื่อที่จะทำความสะอาดเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ
นี่ฮะ มันอาจจะมีสนิมนะฮะซึ่งเอายากออกออกยากนิดนึง นะครับนี่ก็แค่นี้ครับ แล้วก็ ยกแค่นี้เราก็สามารถที่จะยกเอาสุขภัณฑ์ออกได้แล้ว นี่ครับ นี่ออกได้แล้ว อ่าเรียบร้อยครับเห็นไหมฮะแค่นี้ แค่นี้ครับขั้นตอนการเอา โถสุขภัณฑ์เก่าออกเพื่อตอนนี้จะเป็นการ
ขั้นตอนนี้จะเป็นการทำความสะอาดก่อนที่จะทำการโบกปูนขาวเพื่อนำเอาสุขภัณฑ์มาติดตั้งเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ
ทำการ เอาสุขภัณฑ์ออกนะครับแต่ขั้นตอนนี้ อย่าลืมเอา เศษผ้าขี้ริ้วหรือว่าเศษลังเศษกระดาษนะครับอุด อุดรูท่อสี่นิ้วนี่นะครับนี่นะ อ่าเพราะไม่งั้นนะถ้าไม่อุดนะเกิดปัญหาเลยนะครับท่ออุดตัน อันเนี้ยงานช้างเลยงั้นเราจะต้องหา เศษผ้าแบบนี้มาอุดรูไว้ก่อนแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันเศษ อ่าเศษปูนนี่แหละนะมันจะตกลงไปในท่อนี้นะครับแบบนี้นะครับจากนั้นเราค่อยทำการกระเทาะอย่างสบายใจเลยนะครับเพราะว่ามันลงไปไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าไม่ใส่เนี่ยเนี่ยปัญหาใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนหลังจากที่เคลียร์ทำความสะอาดพื้นผิวเสร็จแล้วเราจะเอาสุขภัณฑ์มาติดเป็นขั้นตอนต่อไปครับ
ขั้นตอนนี้ช่างติดตั้งสุขภัณฑ์จะต้องมีการประยุกต์หรือว่าดัดแปลงหน้างานนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากเจ้าของบ้านซื้อสุขภัณฑ์ซึ่งมีระยะ สามสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งยาวกว่าเดิมที่เป็นของเก่าที่ถอดออกไปแล้วเพียงแค่ สามสิบ เซนเท่านั้น ดังนั้นจะต้องมีการบากเพื่อให้มันลงรู สี่นิ้วที่เห็นในรูปนี้นะครับ
มีการกรีดกระเบื้องออกนิดนึงตรงนี้นะครับที่สำคัญตรงนี้ก็คือระยะระหว่างผนังฝั่งนี้นะเห็นไหม มาถึง รูท่อสี่นิ้วตัวนี้นะครับของของเก่าเนี่ยมันไม่ถึงสามสิบห้าเซน แต่ของใหม่เนี่ยระยะมันสามสิบห้าเซนนะครับเราก็จะต้องมีการบากตรงนี้นิดหนึ่งครับเพื่อให้เวลาเทน้ำอ่ามันจะได้สิ่งปฏิกูลต่างๆมันจะได้ลงมา ในช่องนี้นะครับในท่อนี้อ่ะอันนี้ก็คือ ขั้นตอนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับก็คือการวัดขนาดก่อนที่จะตั้ง สุขภัณฑ์ครับ
ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการติดตั้งอุปกรณ์ที่ให้มาในหม้อน้ำซึ่ง ให้มาครบชุดพร้อมกับคู่มือการติดตั้งทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ซึ่งจะไม่หนีกันมากครับสามารถศึกษาทำความเข้าใจติดตั้งบ่อยๆจะทำให้เกิดความชำนาญและบางทีสุดท้ายแทบไม่ต้องดูคู่มือเลยครับ
อุปกรณ์สำคัญที่ตัวแรกก็คือนี่ฮะ ชุดหม้อน้ำนะครับทีนี้ชุดหม้อน้ำจะต้องมีการประกอบอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเป็นตัวๆไปครับ ชุดชุดนี้ครับเขาเรียกว่าชุดน้ำเข้านะครับตัวนี้เขาเรียกว่าชุดน้ำเข้าเราก็จะทำการประกอบเลยครับ ใน ในนี้นะครับ นะในหม้อน้ำมันก็จะมีรูนะเห็นไหมรูหลายๆรูซึ่งมันก็จะเพาะเจาะจงของมันเลยนะครับเพื่อไม่ให้ใส่ผิดอันนี้คือรูน้ำเข้าเราก็คลายคลายน็อตออกนะครับตัวยางเนี่ยจะอยู่ข้างในนะครับเพื่อป้องกันน้ำซึมออกเพราะนั้นเราจะประกอบตัวแรกเลยนะครับก็คลายน็อตออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับการใส่เข้าไปมาดูใกล้ๆเลยครับ นี่ครับดูรูนะมีรูหลายขนาดนะครับแน่นอนไอ้รูนี้นะครับต้องเป็นชุดนี้แน่นอนครับชุดน้ำเข้าน้ำที่มาจากท่อน้ำดีครับนี่นะใส่เข้าไปนี่นะฮะ นี่ยางสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็สวมเข้าไปใส่เข้าไปแบบนี้ จากนั้นพลิกมาอีกด้านหนึ่ง พลิกมาด้านหนึ่งเราก็ทำการ หมุนน็อตเข้าไปแบบนี้นะครับยังไม่ต้องแน่นมากก็ได้ครับนี่ ไม่ต้องแน่นมากก็ได้ เอารวมๆมือก่อนก็ได้นะครับ อันนี้คือชุดแรกนะครับเขาเรียกว่า ชุดน้ำเข้าเอาใส่เข้าไปแบบนี้ โอเค ได้แล้วรูปร่างหน้าตา
และนี่ก็คือการประกอบชุดน้ำเข้าเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากจนเกินไปนะครับ และขั้นตอนต่อไปจะเป็นการประกอบชุดน้ำออกซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ซึ่งช่างจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการหมุนเกลียวอย่าให้ปีนเกลียวและสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือใส่ยาลืมใส่ยางรองดังในรูปดังในคลิปติดตามชม
จะใส่ เข้าฝั่งนี้นะครับ น็อตจะอยู่ข้างในนะครับก็จะใส่เข้าไปข้างในแบบเหมือนเดิมนะครับนะรูนี้นะครับใส่จากข้างในไป
ได้เลยครับ
นะฮะอันนี้มันก็จะมีตัวโซ่ด้วยนะครับไว้สำหรับกดกดน้ำนะครับเนี่ยฮะตัวนี้กดกดได้เนาะอ่าอันนี้คือน้ำออกนะครับน้ำออกอ่ะก็สวมเข้าไปนะครับในรูนี้ อ่าในรู อ่ารูน้ำออกเห็นไหมครับนะรูน้ำออกข้างในเห็นไหม อ่าก็สวมเข้าไปแบบนี้ อ่า เราใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับเราใส่เข้าไป นะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมขยับให้ดู แบบนี้ อ่าฮะแล้วก็เอาน็อตเมื่อกี้มาพร้อมกับแหวนน็อตกับแหวนนะครับแหวนสีดำๆเนี่ยก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ก็หมุนเหมือนเดิมครับก็อย่าเพิ่งแบบหมุนให้มันแน่นจนเกินไปนะครับเอาเอ่อ เขาเรียกอะไรพอ รวมๆก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยแน่นทีหลังนะครับอ่าอันนี้คือชุด น้ำออกนะครับเป็นตัวกดน้ำนะครับตัวนี้สำหรับยี่ห้อนี้ก็ต้องคลายออกอ่าคลายน็อตออกก่อน อ่าคลายน็อตออกแบบนี้นะครับ เราก็ต้องสังเกตด้วยนะแต่ละยี่ห้อมันก็ไม่ไม่อาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมดหรอกนะครับ ตรงนี้สังเกตว่ามันจะมีรูให้เราปรับระดับในการที่จะใส่โซ่เมื่อสักครู่นี้นะครับในการที่จะกดนะ เราก็สวมเข้าไปอย่างนี้ สวมเข้าไปแล้วก็ใส่ไอตัวน็อตนะครับแบบนี้อ่ะดูใกล้ๆครับเนี่ยมาดู นี่ฮะ เห็นไหมฮะเห็นน็อตไหมฮะเนี่ย สวมเข้าไปแบบนี้ นี่ฮะสวมเข้าไปแบบนี้ หมุนเข้าไป อ่าผมหมุนผิดด้านนะครับต้องหมุนมาทางนี้ อ่าแบบนี้นะครับ อ่า โอเค พอเนี่ยครับกดแล้วก็ เอาตัวโซ่นะครับเนี่ยโซ่เนี่ยมันก็จะมี ตัวตะขอเกาะไว้เนี่ยนะครับผมก็เลือกเอาตรงกลางแล้วกันนะครับเนี่ยฮะผมเลือกเอารูกลาง นะฮะผมก็สวมเข้าไปง่ายๆแบบนี้นะครับ บอกว่าง่ายใส่ยากกันนะครับเนี่ย อ่ารูมันใส่นี่ฮะมาดูใกล้ๆครับเนี่ยฮะมา กล้องมาใกล้ๆเลยครับนี่ฮะ เนี่ยนี่ แล้วก็จะสวมเข้าไปในรูเนี่ยเห็นไหมฮะ เสียบเข้าไปแป๊กเลย อ่าเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็จะเนี่ยฮะกดนะฮะเห็นไหม กดได้แล้ว หลังจากนั้นก็จะใส่อ่านี่ฮะ อ่าท่อนะครับอ่า เข้ามาหาไอตัว อ่า ท่อน้ำด้านออกนะครับตัวนี้น้ำเข้ากับน้ำออกนะครับต้องเสียบเข้าไปอ่าท่อใส่ท่อเนี่ยดูใกล้ๆครับเนี่ยท่อ เนี่ยใส่ท่อมันจะมีอ่าท่อน้ำตรงนี้นะครับเราก็เสียบเข้าสู้เข้าไปเดี๋ยวค่อยปรับระดับน้ำเทสนะครับ สวมเข้าไป โอเคนี่ก็เป็นชุดอ่าในส่วนของ อ่าเขาเรียกอะไร หม้อน้ำนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับสายน้ำดีใส่เลยก็ได้ครับสายน้ำดีก็ อ่าเดี๋ยวเราจะต่อจากน้ำดีนะครับอ่าเข้ารูนี้ครับลงน้ำเข้าตรงนี้นะฮะ จะใส่ตอนนี้หรือจะใส่ทีหลังก็ได้ครับตรงนี้แต่ผมผมเดี๋ยวผมใส่ทีหลังนะครับสายน้ำดีเข้าตรงนี้นะครับ อ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวยางเนี้ย ยางที่จะใส่ระหว่าง หม้อน้ำนะครับกับตัว โถส้วมตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวแท่นนะตัวแท่นตัวนี้นะครับ ด้านนี้ด้านที่มัน เป็นตัว V slope slope นี้นะครับก็คือด้านที่สวมลงตรงนี้ นะครับนี่ฝั่งนี้มันจะเป็นน็อต หกเหลี่ยมนะครับนั้นเราก็ต้องใส่ให้มันตรงกันนั้นก็ใส่เลยครับดูใกล้ๆตรงนี้นะครับเราก็ใส่เลยฮะ เหลี่ยมนะฮะให้มันรับกันเนี่ยเหลี่ยม หกเหลี่ยมพวกนี้นะให้มันรับกัน แสงอาจจะไม่ค่อยดีครับเพราะอันลูกค้าของไฟ หลอดเล็กได้เกินนะครับอ่ะ นี่ฮะใส่ให้มัน เข้าไปแบบนี้นะครับกดเข้าไปหน่อย นี่ฮะ อันนี้ก็เพื่ออะไรเพื่อป้องกัน น้ำนะครับไม่ให้มัน ซึมออกมาเวลาที่เราวางนะครับซึ่งเราก็จะมาวางตรงนี้นี่นะครับ นี่ วาง แบบนี้เห็นไหมครับดูจากข้างบนครับดูจากข้างบนนี่ ดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะใช้น็อตตัวนี้นะครับยึดซึ่งการยึดเนี่ย จำไว้เสมอนะว่าตรงที่เป็นยางแบบนี้นะฮะให้มันอยู่ข้างใน เนี่ยยางให้อยู่ข้างในส่วนน็อตตัวที่หมุนได้ตัวนี้ให้มันอยู่ด้านด้านนอกหรือข้างนอกนะครับข้างล่างนั่นเองนะครับอันนี้
ขั้นตอนนี้เป็นการนำเอาชุดหม้อน้ำที่เราประกอบเสร็จแล้ว
การนำเอา
มาประกอบเข้ากับฐานของสุขภัณฑ์ซึ่งอาจจะต้องมีผู้ช่วยซึ่งในที่นี้คือผมมีทีมงานช่างฟันน้ำนมมาช่วยจะทำให้การประกอบและการติดตั้งนั้นปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
หม้อน้ำเนี่ยนะครับมาประกอบใส่กับ นะครับ ใส่มาจากข้าง เรียบร้อยแค่นี้เองครับก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปก็คือ อาการ ใส่ฝาตรงนี้นะครับที่นั่งนะครับมาดูขั้นตอนต่อไปครับ ต่อไปจะเป็นการประกอบฝา
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการประกอบสุขภัณฑ์แล้วครับซึ่งก็คือขั้นตอนการประกอบฝารองนั่ง
สุดท้ายก่อนที่จะเอา ตัวนี้ครับ ฝาติดตั้ง
ซึ่งเทคโนโลยีสมัยใหม่ทุกวันนี้
ก็ วิธีการไม่ยากครับวิธีการเราก็ทำการเปิด
ทำได้เฉียบเนียบมากครับดังในรูป
แกะตัวนี้นะครับ
ติดตามชมได้เลยครับ
แกะฝามันออกมาแบบนี้ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะดูใกล้นะครับเนี่ยแกะ ฝามันออกนี้ นะฮะซ้ายทั้งสองข้างเลยนะครับแกะแบบนี้ จากนั้นมันจะมีน็อตมาให้แบบนี้นะครับเนี่ยสองอันเราก็มาวาง วางแผะลงไปนี้ ตำแหน่งที่เราต้องการติดตั้ง นี่นะแล้วก็ใส่ นี่ฮะตัวนี้น็อตเมื่อสวมลงไปเดี๋ยวเราจะใช้ใช้ในสว่านยิงครับเนี่ย หมุนเข้าไปเนี่ยกดเข้าไปแบบนี้เนี่ยกดเข้าไปง่ายง่ายๆแบบนี้เลยครับเนี่ยอีกอันหนึ่งก็เหมือนกัน ก็กดเข้าไปเลยมันจะเป็นยางนะครับ จากนั้นครับเราก็อัดด้วย สว่าน ดี ซี เนี่ยครับหมุนอัดเข้าไป อ่าแน่นเลยเห็นไหมครับใครไม่รู้คิดขึ้นมานะครับฉลาดจริงๆสะดวกสบายมากครับเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝา นะเออเขาก็ช่างคิดนะเนี่ยฮะ คิดได้ยังไงนะครับเนี่ยเนียนกริบเลยครับอ่ะเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยประกอบเรียบร้อยเดี๋ยวเอาไปติดตั้งนะมาดูที่งานติดตั้งต่อไปเลยครับ
มาถึงขั้นตอนท้ายๆแล้วนะครับขั้นตอนนี้ก่อนนำเอาสุขภัณฑ์ติดตั้งเราจะต้องนำเอาปูนขาวเนี่ยแหละครับผสมน้ำโดยใช้ปูนขาวประมาณครึ่งกิโล
ตอนนี้ก็จะเป็น จริงมันได้ใส่เยอะกว่านั้นนะครับแต่
ในการผสมแล้วก็นำมาโบกตามในรูปนี้นะครับ
เยอะเพราะว่า
ก่อนที่จะนำเอาสุขภัณฑ์มาติดตั้งครับ
ตัวที่ซื้อมา มันเล็กกว่าขนาดเดิมที่เขาปูกระเบื้องทับซึ่งมัน วงกลมวงรีตัวนี้มันใหญ่กว่าไงครับเพราะนั้นก็เลยต้องโบกปูนขาวเยอะหน่อยเพื่อปิดรอยตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวต้องผสมเพิ่มด้วยตรงนี้นะครับนะเพื่ออย่างที่บอกครับเราก็ต้องปรับตามตามหน้างานนะครับซึ่งเจ้าของบ้านก็ท่านก็ทราบแล้วนะครับผมก็ได้เรียนหรือว่าแจ้งให้เจ้าของบ้านทราบแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่างต้องบอกด้วยนะ ว่าเอ๊ะถ้าทำไปทำไม รูใหญ่จังเลยเนี่ยตรงที่โบกตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ซึ่งเราก็จะต้องแจ้งเจ้าของบ้านให้ทราบด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้เข้าใจนะครับทุกคนนะครับจะทำงานทุกที่นะฮะ ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับอ่ะเมื่อโบก ปูนขาวเสร็จนะครับแบบนี้เราก็จะทำการใส่โถนะครับ
และก็ได้เวลาที่เราจะนำเอาสุขภัณฑ์มาติดตั้งตามรอยที่เราโบกปูนขาวไว้นะครับซึ่งถ้าเราวัดขนาดได้พอดีตัดกระเบื้องได้พอดีจะวางได้พอดีแบบนี้นะครับซึ่งตามในรูปเลยนะครับเห็นไหมครับจะแนบกับผนังพอดีเลย
นี่เห็นไหมครับถ้าใส่ได้ล็อกพอดีมันจะนะเข้าล็อกกับผนังพอดีเลยนะครับนี่ฮะ ขยับนิดขยับหน่อยก็ได้นะครับอ่ะนี่ก็เห็นไหมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะประกอบอ่าเขาเรียกอะไรฝาปิดตรงนี้แล้วก็เอา
เมื่อติดตั้งเสร็จดังในรูปนะครับเราก็จะเก็บงานด้วยการใช้เกรียงหรือใช้นิ้วมือเรานี่แหละครับในการ
ใช้มือ ช่วยด้วย
ปาดเอาปูนขาวนี่แหละครับให้เนียนกริบนะครับแบบนี้โดยรอบฐานของ
จากที่มัน
สุขภัณฑ์ จากนั้นเมื่อเรียบร้อยแล้วเราจะทำการต่อสายน้ำดีเข้า
ใหญ่กว่า โถเออมันใหญ่ครับก็อันนี้ มาที่มาใส่
สุขภัณฑ์เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ
นี่ฮะ ในมือช่วยบีบเดี๋ยวใช้ฟองน้ำด้วยนะครับให้มันแห้งกว่านี้สักนิดหนึ่งให้มันเซ็ตตัว อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวทำการต่อน้ำดีเข้าไปนะครับ น้ำเข้าไปตรงนี้นะครับ เอาแค่ อพอแน่นๆมือไม่ต้องแบบ เอาแบบประเภทที่ว่าโอ้แน่นจนแบบ ช้างดึงไม่หลุดขนาดนั้นก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับอ่าทีนี้พอมันใกล้มากขนาดนี้เราก็อาจจะ หา จังหวะหรือว่าเนี่ยฮะ นี่ โอ้เกือบลืมนี่ฮะต้องใส่ยางรองด้วยนะครับนี่ เข้าไปแบบนี้ หมุนเข้าไป นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละครับเดี๋ยวจะให้ดู ภาพอตอนที่มันแห้งแล้วนะครับ ว่ามันจะ
สำหรับราคาการติดตั้งค่าแรงนะครับในการติดตั้งสุขภัณฑ์นั้นก็อยู่ในช่วงราคา ห้าถึงเจ็ดร้อย บาทแต่ถ้าต้องรื้อด้วยแบบนี้อาจจะอยู่ในช่วง เจ็ดถึงหนึ่งพัน บาทนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับจำนวนด้วยนะครับถ้าปริมาณมากก็จำนวนในการคิดค่าแรงก็จะน้อยลงตามด้วยนะครับเป็นต้น
ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสุขภัณฑ์ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับมาทดสอบกันเลยนะครับอ่านี่ครับ เรียบร้อยครับ